สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ช่างด้นก็จะมาเก็บ กับดักหนู อีกแล้วนะครับผม ดักไว้เมื่อวานนะครับ ตอนเย็น ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่ากลัวจะมืดซะก่อน ก็เลยมาถ่ายตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีตัวฟุกเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ รอรับชมครับผม บรรยากาศตอนเช้า นี่ครับ วันนี้ออกมาสายเลยครับ ตื่นสาย โอเคครับผม ครับ กับอันแรกไม่รู้เป็นไงนะครับ โอ้มีตัวครับผม นี่ครับ หนูครัวครับผม ไซส์ก็ ไม่เล็กนะครับ โอเคครับผมผมขอเก็บก่อนนะครับ ดูครับ อันที่สองนะครับ ไม่มีตัวครับไม่ดีดครับผม โอเคครับขอเก็บก่อนครับ อันที่สามครับผม อยู่ตรงนี้ ไม่ดีดครับผม ไม่มีตัวครับ โอเคครับ ครับ ช่างก็ได้เก็บหมดแล้วนะครับ ไม่มีตัวจริงๆครับซ้ำหมายคนอื่น เยอะมากครับที่รอยเขา ดักไว้ ผมมาดักซ้ำเขาอีก แต่ก็รอยกัดเยอะเหมือนกันครับแต่ไม่กินเลย มันไม่มากินเหยื่อเลยครับ ช่างมันครับไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับผมได้มาสรุป นี่ครับ ตัวเดียวครับผม พอได้ทอดครับผม ครับรอยเขาดัก เพียบเลยครับ ก็ได้ไม่ได้ก็ลงนะครับ คลิปอยากลงครับช่องน้องใหม่ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม